สวัสดีครับ fc ช่องทีธงธร ชาแนล fc น้องต้นข้าวสุปรียา <coughs> fc น้องธิดาลาวศรีวิไล วันนี้เรามาพบกันสายๆนะครับของวันที่สามวันจันทร์ที่สามเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรายงานตัว <laughs> ตามภาษานะครับ <coughs> คนรักกัน คนรักกันก็ต้องทักทายกันนะครับทุกวันนะครับก็หาเวลามาพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ <laughs> มาด้วยความสุขของพวกเรานะครับในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นะครับก็พยายามหาความสุข ให้ตัวเองให้มากๆนะอย่าไปจมปลักอยู่กับความผิดหวังหรือความทุกข์นะมันจะทำให้ชีวิตเรามันสั้น <laughs> สิ่งสวยงามในโลกนี้ยังมีมากมาย สิ่งที่ดีๆในโลกนี้ล้วนมีมากมาย นะเราสามารถที่เราสามารถที่จะเลือกเลือกที่จะ อยู่กับบรรยากาศแห่งความสุขหรือบรรยากาศแห่งความทุกข์คุณเลือกเอากันแล้วกัน <laughs> สำหรับ fc น้องต้นข้าวสุปรียานะครับนะผมเชื่อเลยนะครับ fc น้องธิดาลาวศรีวิไล นะ fc ทั้งสองกลุ่มเนี้ยนะครับเป็น fc ที่รู้จักเลือกสรร สิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรัก นะเพื่อเติมเต็มให้ชีวิตนะครับมันมีบรรยากาศแห่งความสุข นะก็ผมเชื่อเลยนะในช่วงนี้นะครับน้องต้นข้าวสุปรียาก็กลับมารับงาน นะแต่ว่าจะเราจะไม่ได้ดูบรรยากาศสด นะยังไม่ได้ดูบรรยากาศไลฟ์สดนะครับก็เราได้ดูเทปนะครับดูวิดีโอเป็นเทปวิดีโออย่างเงี้ยเราก็พอใจละ นะมีการเคลื่อนไหวพัฒนาที่โอ้โห เสียงน้องมาคราวนี้ทำไมเสียงนะร้อง ทำไมมันมันทำไมมันลื่นทำไมมันโอ้โหทำไมมันบาดใจได้ลึกขนาดนี้ <laughs> หายไปพักพักเสียงไม่นาน นี่คือมันเป็นผลแห่งการที่ เสียงได้หลอดเสียงนะครับหลอดเสียงเนี่ย ได้พักผ่อน เสียงเนี่ยมันจะมีพลัง พลังแล้วก็ทำให้เวลาน้องร้องเพลงออกมาเนี่ยมันจะมี อู้มีพลังในตัว โดยเฉพาะโดยเฉพาะเพลงที่น้องเอามาร้องเนี่ยเพลงใหม่เนาะเมื่อก่อนยังไม่เคยได้ฟัง เพลงเรียมสะอื้นเนี่ยโอ้โหครับเพลงเนี้ย น้องถ่ายทอดออกมาเนี่ยผมฟังแล้วนี่พูดง่ายๆขนขนลุกเลย <laughs> คนอีสานบอกว่าขนลุก <laughs> คนภาคกลางว่าขนชี้ขนลุก เออ โอ้โหน้องร้องได้ เข้าถึงอารมณ์เพลงแล้วก็ถ่ายทอดออกมานี่ มันคล้อยไปเลยนะเหมือนกับเราไปอยู่ไปเป็นตัวของน้องเรียม <laughs> ที่เห็นบรรยากาศของ คนที่อยู่ในภวังค์ภวังค์แห่งความคิดถึง นะภวังค์แห่งความสูญเสียแล้วก็ความเศร้าอย่างเงี้ยนะ โอ้โหมันฟังแล้วก็นี่แหละครับเป็นพลังเป็นพลังในการได้พักผ่อน นะร่างกายนะถ้าใช้ไหนถ้าใช้มากเกินมันก็เหนื่อยกล้ามเนื้อมันก็จำเป็นต้องรอมันอยากได้การพักผ่อนเหมือนกับหลอดเสียงเหมือนกัน เนี่ยน้องต้นข้าวได้พักเสียงแล้วก็กลับมาคราวนี้มีพลังมาก อืมเป็นนักร้องอาชีพที่พวกเราดาวจรัสแสงดาวฤกษ์ดวงเนี้ยนะครับเป็นดาวที่โอ้ประดับฟ้าไปนานทีเดียว นะ อันนี้ก็เป็นความสุข <laughs> ที่พวกเราสามารถที่จะกอบโกยได้ เออ เดี๋ยวนี้น้องน้อง เนี่ยเป็นดาวเด่นนะครับนะอันดับหนึ่งเลยล่ะนะอันนี้ไม่ได้โอเวอร์ สำหรับลูกทุ่งจ๋า ลูกทุ่งจ๋าในวัยทีนเนี่ยไม่มีใครเกินครับ นะถ้าวัยทีนเนี่ย ลูกทุ่งเนี่ยสู้ต้นข้าวไม่ได้แล้วครับในในยุคนี้เลย อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้โอเวอร์ นะถ้าลูกทุ่งภาคกลางลูกทุ่งจ๋าเนี่ยแน่นอนเลยต้นข้าวกินขาดครับ <laughs> หาใครที่จะมา <laughs> มาเทียบนี่มันลำบากยากครับยากมาก อืมเพราะว่าลายเซ็นเสียงในร่องนี้หายากมากที่ถ่ายทอดออกมาได้ขนาดนี้ อืม ก็ดีใจเนี่ยดีใจที่เราเห็นการพัฒนา นะเห็นน้องได้พักผ่อนมีพลังออกมาเงี้ยโอ้โหดีใจมาก นะเราก็จะติดตามต่อไปนะดูว่า นะน้องจะพัฒนาไปถึงเมื่อไหร่ถึงได้ยังไง แล้วก็น้องจะผลิตผลงานที่ออกมาเป็นชิ้นแรกนะ ซิงเกิลแรกเราอยากรอนะครับเราตั้งตารอ อืมอีกคนนึงนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับนะอีกมุมหนึ่งก็เป็นลูกทุ่ง ลูกทุ่งหมอลำ นะลูกทุ่งหมอลำเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ ลูกทุ่งหมอลำนะครับดาวรุ่งดวงน้อยที่กำลังมีแสงกระจิบกระจิบนะครับแสงหิ่งห้อยดวงหนึ่ง นะเป็นหิ่งห้อยตัวนึงนะครับที่เปล่งแสงออกมาในมุมมืด นะ ที่กำลังวิ่งมาเข้ามาอยู่ในกลุ่มของหิ่งห้อยหลายๆดวง หลายตัวแล้วก็ นะหลายท่านหลายคนก็ได้เป็นดาวแล้วนะครับดาวประดับฟ้า นะ น้องตัวน้อยคนนี้นะครับเนี่ยหอบฝันข้ามโขงมาจากสวรรณเขต น้องธิดาลาวศรีวิไล คนนี้ก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆเด็กคนนี้นะครับลูกทุ่งหมอลำนี่โอ้โหร้องนี่ น้องร้องลูกทุ่งก็ได้ ร้องลูกทุ่งหมอลำนี่สุดยอด นะถ้าลูกทุ่งถ้าร้องลูกทุ่งจ๋าเนี่ยมันก็จะออกทางลูกทุ่งหมอลำมานะ <laughs> เพราะว่ามันมีสำเนียงเสียงอีสานอยู่ <laughs> เออ แล้วก็โดยเฉพาะการร้องการรำในสไตล์ของ นะตามรอยนะครับของ ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ย ตั้งแต่ที่เราได้ฟังคนที่พยายามที่จะนำเพลงของฮันนี่ศรีอีสานมาร้องเนี่ย มันยังไม่มีใครที่เข้าถึงได้เท่ากับเด็กคนนี้ นะธิดาลาวธิดาดาวศรีวิไลเนี่ย มาร้องเพลงของคุณฮันนี่ศรีอีสานเนี่ย มันทำให้พวกเรานึกถึง ฮันนี่ศรีอีสานที่กำลังยืนร้องอยู่บนเวทีเฉิดฉายอยู่บนเวทีเลย อ่าถ้าหลับตานี่มันเหมือนกับโอ้โหเห็นภาพเลย อืมเห็นภาพเลย นะเพราะว่าเด็กคนเนี้ยเขาถ่ายทอดอารมณ์เพลง เข้าถึงเนื้อร้องทำนองนะ คิดดูว่า นะเดี๋ยวนี้นะครับน้องก็ต้อง พูดง่ายๆว่าพี่สาวทั้งสองคนทั้งพี่ไอ้และพี่ปรารถนาเนี่ยก็ยอมให้น้องเป็นตัวนำมาเนี่ย <laughs> แต่ทั้งสองคนก็ไม่ใช่ธรรมดานะนะปรารถนากับนะไอ้เนี่ย ปรารถนาศรีวิไล ไอ้ศรีวิไลเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่พอน้องธิดาลาวมาเนี่ยต้องยอมนะต้องยอมให้น้องธิดาลาวเพราะเขามีเอกลักษณ์มากกว่า นะเป็นเด็กที่โอ้โหพลังเสียงสุดยอดมาก นะพอครูเพลงคุณพ่อภูศรีวิไลเนี่ยบอกให้ขึ้นอีกขึ้นอีกโอ้โหไต่ระดับขึ้นเหมือนกับ <laughs> เออ เออเอาขึ้นขึ้นลุกขึ้นขึ้นอีกโอ้โห นะเวลาบันทึกเสียงเวลาทำซิงเกิลออกมาแต่ละคิงซิงเกิลเราเห็นแล้วเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา พอขึ้นเวที น้องนี่ใส่เต็มที่เลย นะ โอ้แต่เวลาลงจากเวทีมาเนี่ยเป็นเด็กกระโปโลคนหนึ่งเนี่ย <laughs> เห็นภาพเลย <laughs> พูดง่ายๆถ้ามีหอยให้น้องเล่นนะ เล่นเก็บเล่นเก็บเก็บหอยอ่ะเมื่อสมัยก่อนเนาะ นะคนอีสานบ้านเรานี่นะก็เล่นหมากเก็บอ่ะ นั่นแหละก็จะเห็นภาพเลยเด็กน้องเขาโอ้โห แล้วก็เป็นคนคิดพลังบวกเหมือนกันเลยเด็กคนที่จะเป็นศิลปินได้นะดูน้องต้นข้าวดูน้อง นะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน้องอาอายคนพวกเนี้ยคนที่จะเป็นดาราเป็นศิลปินได้มันต้องมีคิดพลังบวกมันต้องรู้จักปล่อยวาง นะเรื่องอะไรที่มันมันจะทำให้ตัวเองมัน ทำให้เครียดเขาไม่เอาเลยสังเกตดูไหม นะคนที่จะรุ่งเรืองในสายเนี้ย อันนี้ก็ฝากไว้นะครับดีใจกับทุกคนนะครับที่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะ มาติดตามคลิปจนจบแล้วก็ ไม่ข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้นะขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ